คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วันนี้เป็นวันที่ 27 ของ 40 วันแล้วนะครับ พระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระเจ้าในวันนี้เป็นตอนต่อจากเมื่อวาน คืออยู่ในคัมภีร์ไบเบิลกันดารวิถีบทที่ 21 ข้อ 4-8 นะครับ ผมขอสรุปย่อๆดังต่อไปนี้นะครับ โมเสสก็ได้นำชาวยิวเกือบ 3 ล้านคน เดินทางเร่ร่อนในทะเลทราย จนมาเกือบจะถึงคานาอัน ดินแดนแห่งพระสัญญาที่อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้นะครับว่า ใกล้ถึงแล้วแม้แต่โมเสสเองก็ไม่รู้ พวกเขาเดินทางกันมา ถึง 40 ปีผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคปัญหามามากมาย และใกล้จะถึงดินแดนที่พระเจ้าอวยพรแล้ว แต่ก็ไม่รู้ตัวกันนะครับ มันมีสัญญาณอะไรบอกเลย พวกเขาก็ยังต้องกินมานา และก็มีชีวิตประจำวันที่แสนน่าเบื่อ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พระคัมภีร์ตอนนี้กล่าวว่าชาวยิวเกือบ 3 ล้านคนก็ล้วนท้อแท้ท้อถอยอย่างมากเลยนะครับ คือนี่ถ้าพวกเขารู้ตัวว่าเดินทางต่อไปอีกนิดเดียว ก็จะได้รับการอวยพรแล้ว พวกเขาก็คงไม่ท้อแท้ท้อถอยสิ้นหวังนะครับ ในสภาพที่ท้อแท้แบบนี้ มันก็ทำให้พวกเขาหดหู่ เพราะรู้สึกเหมือนสิ้นหวัง ไม่รู้จะเดินทางต่อไปอีกไกลแค่ไหน แล้วพวกเขาก็ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่น่าเบื่อนี้อย่างไร ทราบไหมครับ พวกเขาก็ตอบสนองด้วยนิสัยเก่าๆเหมือนเดิมอีกแล้วครับ คือก็พากันไปบ่นต่อว่าโมเสส และต่อว่าพระเจ้าอีกแล้วครับ พวกเขากล่าวโทษหาว่าโมเสส และพระเจ้าพาพวกเขามาตายในถิ่นทุรกันดาร ไม่มีขนมปัง ไม่มีน้ำดื่ม เราเกลียดมานาที่แสนจะน่าเบื่อนี้ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ คุณเองตอบสนองต่อสถานการณ์ที่น่าเบื่อในชีวิตของคุณตอนนี้อย่างไร คุณเกลียดมานาที่ต้องกินซ้ำซากจำเจทุกวันไหม คุณทำแบบเดียวกับชาวยิว3 ล้านคนนี้ไหมครับ พี่น้องครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบความหมายที่ซ่อนอยู่ของมานา มานาหมายถึงอาหารที่หล่นจากสวรรค์ ทำให้ร่างกายอิ่มท้องนะครับ แต่มานาของคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ ก็หมายถึงอาหารฝ่ายวิญญาณที่มาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า นั่นก็คือถ้อยคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ ถ้าคุณเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน คุณก็กำลังกินมานาที่เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณ และถ้าคุณเบื่อที่จะอ่านพระคัมภีร์ ก็แปลว่า คุณกำลังเบื่อที่จะกินมานาที่เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณนั่นเอง แล้วถ้าคุณไม่กิน จิตวิญญาณของคุณก็จะอ่อนแอ มันก็เหมือนร่างกายที่ไม่ได้รับสารอาหารนั่นแหละครับ ดังนั้นขอหนุนใจให้กินมานาฝ่ายวิญญาณทุกวันนะครับ อย่าไปกินแค่วันอาทิตย์สัปดาห์ละครั้งเท่านั้น ถ้าไม่ถนัดอ่านพระคัมภีร์อย่างน้อยๆก็มาฟังคลิปเฝ้าเดี่ยว ในซีรีส์ต่างๆของผมนะครับ พี่น้องที่รักคราวนี้พระเจ้าทำอย่างไรกับชาวยิวที่ขี้บ่นแล้วก็ชอบต่อว่ากล่าวโทษ พวกเขาติดนิสัยทำแบบนี้มาหลายครั้งหลายหนแล้ว คราวนี้พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานโมเสสแบบครั้งก่อนๆแล้วนะครับ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ปรากฏว่า มีแมวเซาซึ่งมีพิษร้ายแรง ในทะเลทรายก็มากัดพวกคนที่บ่นต่อว่าโมเสสกับพระเจ้านะครับ แล้วก็ตายกันไปหลายคน พวกเขาจึงมาขอโทษขอโพยโมเสสแล้วก็ยอมรับว่าพวกเขาทำบาปด้วยการบ่นต่อว่ากล่าวโทษโมเสสและพระเจ้า ขอให้โมเสสช่วยอธิษฐานเผื่อหน่อย โดยขอให้พระเจ้านำงูพิษเหล่านี้ออกไป พี่น้องที่รักโมเสสก็น่ารักนะครับไม่ว่า อะไร อธิษฐานเผื่อให้ทั้งนั้น และพระเจ้าก็น่ารักด้วยนะครับพระองค์ก็อภัยให้ แต่ครั้งนี้วิธีการให้อภัยของพระเจ้า ก็เป็นไฮไลท์ของการเฝ้าเดี่ยววันนี้อีกนะครับ พระเจ้าสั่งให้โมเสสทำงูทองสำริดติดไว้บนเสา และใครที่จ้องมองดูงูทองสำริดก็จะรอดตาย โมเสสก็ทำตามแล้วชาวยิวที่จ้องมองดูที่งูทองสำริดบนเสา แผลที่ถูกงูพิษกัดก็หาย แล้วก็รอดตายแต่คนที่ไม่เชื่อ เอาแต่จ้องมองดูบาดแผลตัวเองพวกนี้ก็ตายกันหมดนะครับ ถึงตรงนี้มีเลม่าซ่อนอยู่หลายประเด็นนะครับ ประเด็นแรกการบ่นต่อว่ากล่าวโทษพระเจ้าหมายถึง การปฏิเสธการเลี้ยงดูจากพระเจ้า ปฏิเสธวิธีที่พระเจ้าใช้ ในถิ่นทุรกันดารเพื่อขัดเกลาอุปนิสัยและทัศนคติ ซึ่งมันก็คือปฏิเสธกระบวนการ ชำระให้บริสุทธิ์จากพระเจ้านั่นเอง การปฏิเสธพระเจ้าก็แสดงออกมาเป็นการบ่นต่อว่าพระเจ้า และกล่าวโทษผู้นำ คนที่นำคุณมาหาพระเจ้า หรือผู้นำในคริสตจักรของคุณ ผู้ที่นำคุณเข้ามาใกล้ชิดพระเจ้านะครับคุณไปกล่าวโทษต่อว่าเขาก็เปรียบเสมือนคุณปฏิเสธพระเจ้านะครับเฝ้าเดี่ยววันนี้ให้คุณทบทวนตัวเองดูนะครับ คุณเป็นแบบนี้ไหม พี่น้องที่รักชาวยิวสำนึกผิดและกลับใจจากบาปจึงหันมาขอให้โมเสสอธิษฐานเผื่อ ตรงนี้หมายถึงการรู้สำนึกตัวแล้วว่าตัวเองทำไม่ถูกต้อง ตัวเขาเบื่อหน่ายสิ้นหวังกับสภาพชีวิตตอนนี้ แล้วก็กลับไปบ่นต่อว่าคนอื่น และก็ต่อว่าพระเจ้า ตอบสนองต่อสถานการณ์ไม่ถูกต้องจึงถูกงูพิษกัด เฝ้าเดี่ยวถึงตรงนี้ถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าต้องมีอุปนิสัยหรือทัศนคติอะไรที่ควรจะรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า โดยพึ่งพากำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ขอให้คุณยอมรับตรงๆกับพระเจ้านะครับและขอให้พระเจ้าช่วยให้คุณพ้นจากปัญหาที่เกิดจากความบาปของคุณนะครับ ประเด็นที่ 3 ชาวยิวขอให้โมเสสอธิษฐาน ตามความคิดของพวกเขาคือให้พระเจ้าช่วยนำงูพิษออกไป แต่ว่าพระเจ้าไม่ได้ทำด้วยวิธีที่พวกเขาเสนอต่อพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็ยังคงให้งูพิษอยู่ต่อท่ามกลางพวกเขานั่นแหละครับ แต่พระองค์บอกให้ทำงูทองสำริดติดไว้บนเสา ใครมองดูงูทองสำริดก็จะรอด ตรงนี้สะท้อนให้เห็นอะไรครับ คือถ้าคุณกำลังท้อแท้ท้อถอยรู้สึกสิ้นหวังจนปฏิเสธพระเจ้า แล้วคุณก็ทำบาป แล้วคุณก็โดนความบาปเล่นงานเป็นแผลเวอะหวะ คุณกลับใจแล้วหันมาขอพระเจ้ายกโทษ พระเจ้าก็ยกโทษให้คุณแล้ว แต่ว่าคุณอยากให้พระเจ้าเอางูพิษออกไป ซึ่งก็หมายถึงเอาปัญหาหรืออุปสรรคออกไปจากชีวิตคุณ คุณเฝ้าอธิษฐาน ลบเล้าขอให้พระเจ้าเอาปัญหาออกไป จากชีวิตคุณ แต่พระเจ้าอาจจะไม่ทำตามใจคุณนะครับ พระองค์ใช้วิธีของพระองค์ ดังนั้น เวลาคุณอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยอะไร คุณจะต้องยอมซีโรราบเลยนะครับ ยอมให้เป็นวิธีของพระเจ้าและเป็นเวลาของพระเจ้า ไม่ใช่ไปบงการบังคับควบคุมให้พระเจ้าจะต้องตอบคำอธิษฐานตามใจคุณด้วยวิธีของคุณ ก็แบบเดียวกับที่พระเจ้าก็ไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของชาวยิว3 ล้านคน ที่เสนอแนะให้พระเจ้า เอางูพิษออกไปนะครับ พระเจ้าไม่ได้เอางูพิษออกไป แต่พระเจ้าให้จ้องมองไปที่งูทองสำริดแทน เฝ้าเดี่ยววันนี้ลองสำรวจตัวเอง คุณเคยเป็นจอมบงการไหม ทุกคนจะต้องทำตามวิธีของคุณเท่านั้นไหม ไม่เว้นแม้แต่พระเจ้า ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ ก็คงถึงเวลาต้องกลับใจแล้วล่ะครับ ประเด็นที่ 4 ประเด็นนี้เป็นไฮไลท์ของเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับ พระเจ้าให้โมเสสทำทองสำริดติดบนเสา ใครมองที่งูทองสำริดบาดแผลก็จะหายและรอดตาย ตรงนี้เชื่อมโยงถึงพันธสัญญาใหม่ในหนังสือยอห์นนะครับ หนังสือยอห์นบทที่ 3 ข้อ 13 ถึง 14 พระเยซูกล่าวว่า โมเสสยกงูขึ้นบนเสาในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรมนุษย์ก็ต้องถูกยกขึ้นบนไม้กางเขนฉันนั้น เพื่อทุกคนที่เชื่อในเราก็จะรอดและมีชีวิตนิรันดร์ พี่น้องที่รักตรงนี้สะท้อนถึงมนุษย์ทุกคน ก็มีบาดแผลนะครับ เป็นบาดแผลจากความบาป คล้ายๆกับถูกงูพิษกัด จะรอดจากการถูกพิพากษาได้ก็ต่อเมื่อเขาจ้องมองไปที่พระเยซูบนกางเขน ลำพังการจ้องมองไปที่พระเยซู หรือมองไปที่ไม้กางเขน ก็ไม่ได้ทำให้รอดนะครับ แต่ บางคนอาจจะเอาไม้กางเขนมาทำสร้อยแขวนที่คอ ก็ไม่ได้ทำให้ไล่งูพิษหรือไล่ปีศาจออกไปนะครับ แต่ มันเป็นพระสัญญาการให้อภัยบาปจากพระเจ้าต่างหาก ที่ทำให้มนุษยชาติรอดพ้นจากการถูกกัดกินด้วยบาป ไม่ว่า คุณจะเคยนับถือศาสนาใดมา ถ้าหันมาเชื่อในการอภัยบาปจากพระเจ้า โดยทางพระเยซูคริสต์ ก็จะรอดพ้นจากการ ถูก บาดแผลของความบาปกัดกินนะครับ ไม่ต้องรับผลร้ายของบาป เพราะพระเยซูรับโทษบาปแทนแล้วที่กางเขน พี่น้องที่รักสำหรับชาวโลกที่สิ้นหวังในการที่จะหลุดพ้นจากการที่ต้องรับผลร้ายของความบาป รับเวรกรรมที่เคยทำ เพราะอะไร เพราะว่าทำกรรมดีก็ได้รับผลกรรมดี ทำกรรมชั่วก็ได้รับผลกรรมชั่ว เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ แต่ไม่มีใครเลยที่จะทำความดีได้ 100% ทุกคนต่างก็เคย ทำความชั่วกันมา ไม่ว่าจะเป็นความบาปชั่วเล็กน้อยเพียงใด ก็ถือว่าเป็นความชั่วนะครับ ตกสวรรค์แล้วนะครับ แต่เพราะพระเจ้าทรงรักเราจึงได้ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวให้มาเป็นทางออกให้แก่มนุษยชาติ เมื่อเรามองดูที่พระเยซูที่กางเขน นั่นคือการที่ยอมรับว่าพระเยซูได้รับโทษบาปเวรกรรมทุกอย่างของเราไปไว้ที่พระองค์ เมื่อเราเชื่อเราก็จะได้รับความรอด จากบาดแผลของบาปเวรกรรม รอดจากบึงไฟนรก ได้ไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ชั่วนิรันดร์ตามพระสัญญาของพระองค์นั่นเองล่ะครับ ดังนั้น พระเยซูจึงเป็นความหวังของมนุษยชาติที่สิ้นหวังนะครับ ถ้าคุณกำลังท้อแท้ท้อถอย เพราะถูกความบาปเล่นงาน เหมือนชาวยิวโดนงูพิษกัด ขอหนุนใจให้อย่าท้อแท้ คุณยังมีความหวังที่จะหาย ความหวังนั้นอยู่ที่พระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ประทานความหวังนี้มาให้แก่มนุษยชาติ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนรับเชื่อในพระเยซูแล้ว ผมขอแสดงความยินดี คุณได้รอดจากบาดแผลของบาปแล้วนะครับ และผมขอให้คุณแชร์คลิปนี้ไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าและพระเยซู เพื่อพวกเขาจะได้มีความหวัง ในการได้รับพระคุณความรอดจากพระเจ้าด้วยนะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้ตรงกับวันคริสต์มาสพอดี ซึ่งเป็นวันเกิดของพระเยซูคริสต์ เป็นวันที่พระเจ้าประทานความหวังมาให้แก่มนุษยชาติ เหมือนกับที่ประทานความหวังให้แก่ชาวยิว3 ล้านคน ที่ถูกงูพิษกัด ผมขอหนุนใจว่าแม้คุณจะตกในสถานการณ์ที่น่าเบื่อขนาดไหน แม้คุณจะยังไปไม่ถึงเป้าหมายดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งพระเจ้าอวยพรตามพระสัญญา แม้พระเจ้าจะยังไม่นำคุณ ออกจากอุปสรรคปัญหา แม้พระเจ้าจะยังไม่ตอบคำอธิษฐานตามใจคุณด้วยวิธีของคุณ แต่ผมขอหนุนใจว่า อย่าท้อแท้สิ้นหวัง อย่าหดหู่ห่อเหี่ยว จนซึมเศร้า อย่า ไปฆ่าตัวตายนะครับ อย่าตอบสนองต่อสถานการณ์แบบชาวยิว 3 ล้านคนนี้ มิฉะนั้นคุณจะถูกงูพิษกัดตาย แต่ผมขอหนุนใจให้คุณหันมาขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี มองไปรอบตัวและหาเรื่องมาขอบคุณพระเจ้าให้ได้มากที่สุด และถ้าพลั้งเผลอทำอะไรไม่ถูกต้องต่อพระเจ้า ก็จ้องมองไปที่พระเยซูคริสต์บนกางเขน พร้อมสารภาพกลับใจใหม่ เพื่อรับการอภัยโทษบาปจากพระเจ้า แล้วเริ่มต้นเดินใหม่ไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณแล้ว แล้วชีวิตคุณก็จะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์มากขึ้นทุกๆวัน คุณจะมีอุปนิสัยใหม่ และมีทัศนคติใหม่ ในการดำเนินชีวิตที่สมกับเป็นลูกของพระเจ้า คุณจะเต็มเปี่ยมด้วยความหวังกำลังใจที่มาจากพระเจ้าตลอดไป จนถึงวันที่คุณได้เข้าในคานาอัน ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งพระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้แก่คุณแล้วตามพระสัญญาของพระองค์ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ